สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพามาแนะนำโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์กันนะคะ
สวัสดีค่ะ
งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปดูสถานที่ต่างๆ ที่พวกเรายกตัวอย่างกันเลยค่ะ สถานที่แรกก็คือ สนามหญ้า สนามหญ้านั้นมีขนาดกว้าง มีม้านั่งชมวิว ไปพร้อมกับบรรยากาศที่อุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยธรรมชาติและดอกไม้ อีกทั้งยังเป็นที่ให้เด็กนักเรียนได้วิ่งเล่น ฝึกซ้อมกีฬา หรือจัดกิจกรรมอย่างเช่น กิจกรรมกีฬาสี สถานที่ต่อมา นั้นก็คือสระว่ายน้ำ ที่สระว่ายน้ำนั้นมีความลึกที่ต่างกันไป แต่ไม่ต้องเป็นกังวล เพราะสระว่ายน้ำนั้นอยู่ตรงจุดที่คนสังเกตเห็นได้ชัด ที่สระว่ายน้ำเด็กๆจะได้เรียนและฝึกฝนในการว่ายน้ำ เพื่อที่จะมีทักษะในการว่ายน้ำ สถานที่ต่อมาก็คือ ห้องสมุด ในห้องสมุดนั้นจะมีพื้นที่ให้นักเรียนได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม หรือหาข้อมูลที่ตัวเองสงสัย และยังเป็นพื้นที่เหมาะสำหรับนั่งพักผ่อนอีกด้วย สถานที่ต่อไปก็คือ ลานอเนกประสงค์ ไว้ใช้สำหรับจัดกิจกรรมอย่างเช่น ตลาดนัดมือสอง วันวิทยาศาสตร์ เคารพธงชาติ และสวดมนต์ โดยไม่ต้องเป็นกังวลว่าจะร้อนหรือโดนแดด เพราะว่าลานอเนกประสงค์นั้นมีการติดหลังคากันแสงแดดไว้ให้นักเรียน
สถานที่ต่อไปนะคะ คือสหกรณ์ สหกรณ์นั้นจะมีชุดเครื่องแบบต่างๆ และชุดอุปกรณ์การเรียน ชุดเครื่องแบบก็จะมียุวกาชาด ลูกเสือ ลูกเสืออากาศ ลูกเสือเสนา ผู้บำเพ็ญ และก็เนตรนารี และยังมีชุดสำหรับประจำวันนะคะ ก็มีชุดนักเรียน ชุดพละ ชุดเสื้อสปอร์ตเดย์ แล้วก็เสื้อวัฒนธรรมนะคะ ส่วนอุปกรณ์การเรียนก็จะมีจำพวกดินสอปากกาไม้บรรทัดยางลบนะคะ ส่วนสหกรณ์ยังจะมีขนมและน้ำเสริมนะคะ เป็นเสริมสำหรับสถานที่อีกต่อไปที่เราจะพูดถึงกันค่ะ สถานที่ต่อมานะคะ คือขนมอบ ขนมอบจะมีเกี่ยวกับพวกขนม น้ำ แล้วก็จะมีการสอนทำขนมค่ะ พวกขนมก็จะมีตามที่สามารถนำมาขายได้ค่ะ หลักๆเลยก็จะมีทรัฟเฟิล บราวนี่นะคะ ส่วนจะเริ่มมีของกินว่างมาเสริมอีกอย่างหนึ่งค่ะ คือเฟรนช์ฟราย ทุกอย่างราคาถูกมากๆค่ะ อยู่เพียงแค่ 10 บาท ส่วนน้ำเป็นน้ำเปล่าทั่วไปเลยค่ะ อยู่ในราคาเพียงแค่ 5 บาท ส่วนเรื่องการสอนทำขนม ก็จะมีคุณครูคอยสอนทำขนม เพื่อเสริมสร้างอนาคตสำหรับนักเรียนที่สนใจจะเป็นเบเกอรี่ มีธุรกิจส่วนตัวเป็นเบเกอรี่นะคะสถานที่ต่อมานะคะเป็นโรงอาหารค่ะ โรงอาหารนั้นมีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย และมีอาหารหลากหลายเมนูไม่ซ้ำกันในแต่ละวัน และมีอาหารครบ 5 หมู่ มีโซนสลัดบาร์สำหรับคนที่ชอบกินสลัดผักด้วยค่ะ และจะมีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ลงมากินด้วยค่ะ และจะมีนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ลงมากินเช่นกันค่ะ และจะมีชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 เป็นเวรประจำวันเพื่อมาทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะสถานที่ต่อไปนะคะเป็นร้านไอติมค่ะ ร้านไอติมจะอยู่ในโรงอาหารของโซนมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ค่ะ มีไว้สำหรับคนที่อยากจะกินของหวาน อยากจะกินของเย็นค่ะ สามารถมาที่ร้านไอติมนี้ได้ ร้านไอติมนี้จะเปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึงบ่าย 3 ครึ่งเป็นเวลาเลิกของนักเรียนทุกระดับสายชั้นค่ะ ที่ต่อมานะคะคือธนาคารของโรงเรียนค่ะ ธนาคารของโรงเรียนจะมีสีที่เป็นเด่นค่ะ คือสีชมพู เอาไว้ให้เก็บออมเงินตั้งแต่เด็กจนจบการศึกษา เพื่อที่จะเอานำเงินนี้ไปใช้ในอนาคตค่ะ สามารถเก็บได้ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ค่ะ เดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ